อันนี้เส้นทางที่จะไปนะครับ จอดพักแป๊บหนึ่งเนาะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงแล้วนะครับ นี่เนาะบรรยากาศนะครับ ของที่เราใส่วันนี้นะครับพอดีเอาผ้าคลุมฝนตกนะครับ ก็เลยไม่เห็นนะครับ อ๋อ ประมาณนี้ อ่า นะครับ ลุยกันต่อนะครับ พี่น้อง เนาะยาวๆไป บรรยากาศบนดอยนะครับ ช่วงนี้เป็น อ่า ที่เห็นนี่เป็นสวนข้าวโพดนะครับเนาะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ อ่าโอเค ไปเดี๋ยวไปต่อฝนตกละ คนป่าคนดอยเรียนน้อยบางไม่ได้เรียน เกียร์หนึ่งนะครับเนาะปล่อยไหลเรื่อยๆนะครับใช้เบรกช่วยนิดนึง ข้อดีของ D-Max นะผมว่าเทียบกับ Revo ก็คือ รอบมัน ยังไงอะเฟืองมันทด